เอา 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 ขนมก่อน อย่าสิอยากไปคักหลาย เอา เร็วๆ เร็ว เอา ขนมก็บ่กินบัดนี้ลูกชายกู คิดฮอดผู้สาวแฮง เบิ่งดูก้นมันเป็นจั่งใด ดากนี่ สิไปคักบัดเนาะ คิดฮอดปานนั้นบ่ผู้สาว เล่น โอ้ย สั่นงอดๆ หนาวอยู่ ท้องเบิกๆ เบิดมื้อเบิดคืน แลงสิไปฮับเอาเด้อ เข้าใจบ่ มื้อแลงอีพ่อสิไปฮับเอา ไปบัดนี้ สิปล่อยไปแล้ว ไป ฟ้าวไปหาผู้สาวไป ไป ไป พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ไปเร็วๆ เอา เอาคักๆ แอวมันเป็นหยังครับ มันเป็นหยังสั่น สภาพมันสั่น โอ้ย ไปอะ เป็นหยังวะแม่ เจ็บดากบ่วะ เป็นแนวใดลูก ฮะ มาหาอีพ่อดู เจ็บท้องเป็นจั่งใดครับ บ่ เจ็บท้องติลูก บ่ เจ็บดากนี่นี่ ลูกชายข่อย เขาเอาหยังให้กินเนาะบ่ เป็นแนวใดครับ บ่สบายเด้ ฮ้องกากๆ โอ้ย ขาลูกข่อยเป็นรอยเลยบ่ โอ้ เจ็บดากเลยนี่ โอ้ย สะโพกดากมันเปีย ลูกชายข่อย เป็นอิหยังวะ บ่น่ะ โอ้ย ปานนั้นก็ยังสิไปอยู่ เอา ขี้ก่อน หาขี้ เอา ขี้ ขี้ บ่ไปเบิ่งดอก โอ้ เจ็บท้อง โอ้ เอา ป่วยบ่ลูกชายข่อยนี่ แปลกๆ เด้นี่ มันบ่แม่นไปหาผู้สาว มันเจ็บท้องตัวนี้ คือฟ้อนฮ้องอยู่เบิดคืน โอ้ย บ่ ขี้ไป ขี้ ขี้ บ่เบิ่งดอก โอ้ เจ็บท้อง เจ็บท้อง โอ้ย เป็นหยังหำ พ่อเบิ่งดู มันขี้ไป คือบ่ขี้ เอาขี้ ขี้ ขี้ ขี้เร็ว ไปหาผู้สาว โอ้ย กลับมา กลับมาเร็ว หำ มึงอย่าไปทั่วทีปทั่วแดนหลายโถเอ้ย มาเร็วเร็ว เอิ้นหวนจักเทื่อ กลับมา มึงมานี่เลย มึงมานี่เลย มึงสิไปหยัง เป็นจั่งใดให้พ่อเบิ่งดู โอ้ ดาก โอ้ย โอ้ย กระดูกคาดากบ่หำ บ่ โอ้ย กูว่าเด้ กูได้หาหมอซะบ่ พ่อบ่มีเงิน ให้พ่อเบิ่งดู เบิ่งก้นนะ เบิ่งก้น เบิ่งก้น โอ้ย ของแท้เลยบัด คาดากคุณ โอ้ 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 เอาก็เป็นจั่งซั้น โอ้ย คือเต่าแล้ว ลูกชายข่อย เออ เออ มึงสิไป อย่าไป อย่าไป เออ มันบ่แม่นหาผู้สาวเลย อย่าไป บักแหละ มึงสิไปอยู่ เดี๋ยว ผู้ใดเอากระดูกมันกินวะ ไปผู้ที่เตือนเขาเจ้าเกียร์ หำ แหละ มันไปอยู่เนาะ กลับมา กลับมา กลับมาเร็ว นี่ไปหยังนะหำ ฮะ ไป ไป ก่อน กูย่านมึงตายว่ะ มึงบ่ต้องไปหรอกหำ จับแมวมึงเลย โอ้ จั่งใด๋เนาะลูกชายข้อยบาด ขี้บ่ออก ไปแล้ว แลงจั่งสิฮับเด้อ หม่องเก่าล่ะ